คำเผยของ Nate Johnston เกียรติยศท่ามกลางการทำลายชื่อเสียง จะมีฤดูกาลในชีวิตของคุณที่เบื้องหลังของคุณตกเป็นเป้าหมายของคำสาปแช่งจากผู้ที่ร่วมมือกับผู้กล่าวหา พวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตนเองทำอะไรอยู่ พวกเขารวบรวมคนที่บาดเจ็บ มีบาดแผล และรวมหัวกันสาดโคลนใส่คุณ พวกเขาลับหอกของพวกเขาเตรียมพุ่งใส่คุณ เป็นวาระของซาอูลในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป ฉันได้เห็นมันครั้งแล้วครั้งเล่า ฉันสังเกตเห็นแนวโน้มในช่วงหลายปีที่ผ่านมาว่ามันเกิดขึ้นเช่นเดียวกับที่พระเจ้าทรงยกชูชีวิตของฉันและคนรอบข้าง เป็นฤดูกาลที่เราอยู่ในหน้าผาของการโต้แย้งเพื่อรับเอาสัญญาที่เป็นจริงของพระเจ้า และโดยปกติมักจะเกี่ยวข้องกับการเลื่อนตำแหน่ง และการทดสอบครั้งสุดท้ายของอย่าแตะต้องผู้คนที่ฉันเจิมไว้ พระเจ้าต้องการสอนเราในช่วงเวลาเหล่านั้น แม้ว่าจะรู้สึกไม่ยุติธรรมเลยก็ตาม หลายปีก่อน ฉันอยู่ท่ามกลางการทรยศครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิต ฉันถูกบดขยี้และรู้สึกถูกวางยาพิษอย่างล้ำลึกในจิตวิญญาณของฉัน ฉันไม่สามารถเขย่ามันออกไปได้เลยจากหัวของฉัน ขอบคุณพระเจ้า ฉันพบกับพี่ชายคนสนิทคนหนึ่งที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ซึ่งเขาไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับสถานการณ์นี้ แต่พระเจ้าบอกให้เขาทำนายเมื่อเขาเห็นฉัน ขณะที่ฉันแบ่งปันความในใจกับเขา เขาก็มอบเสื้อแจ็คเก็ตและเข็มขัดให้ฉัน เพื่อเป็นสัญลักษณ์ในฝ่ายวิญญาณว่า มีพี่ชายปกคลุมอยู่เหนือชีวิตของเขาอีกคน ขณะที่เขาทำสิ่งนั้นให้ฉัน ฉันสัมผัสการทรงสถิตและฤทธิเดชของพระเจ้ากระทบฉัน และมันช่วยรักษาฉันจากคำสาปแช่งและการบาดเจ็บจากสถานการณ์ที่ถูกทำร้ายนั้น สิ่งที่ฉันไม่รู้คือ ดาวิดก็เคยเกิดเหตุการณ์คล้ายๆกัน เมื่อซาอูลออกมาต่อสู้กับเขาในหนึ่งซามูเอล สิบแปด ข้อสี่ โยนาธานถอดเสื้อคลุมที่สวมทับอยู่มอบให้กับดาวิด พร้อมด้วยเสื้อเกราะ ดาบ คันธนู และเข็มขัดของเขา ท่ามกลางการโจมตีครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขา ศักดิ์ศรีได้ฟื้นคืนหัวใจของดาวิด และมอบโอกาสให้เขาก้าวเข้าสู่การทรงนำต่อไป ขณะนี้หลายคนรู้สึกบดขยี้ด้วยคำสาปแช่ง การทึกทัก การใส่ร้ายของผู้คนที่เข้ามารวมตัวประจานคุณเพื่อทำให้อับอาย พวกเขาแค่ใช้คุณเป็นแพ้รับบาปจากความผิดหวังของพวกเขาที่มีต่อพระเจ้า จิตวิญญาณของซาอูลไม่ได้เป็นเพียงสิ่งที่ผู้นำสามารถทำได้เท่านั้น แต่รวมถึงผู้เชื่อที่อยู่ใต้สิทธิอำนาจของเขาด้วย พวกเขาดูหมิ่นคุณ กดคุณลงเพื่อให้พวกเขารู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น แถมยังอาละวาดบนโซเชียลมีเดียอีกด้วย กลุ่มต่อกลุ่ม องค์กรต่อองค์กร อพอลโล ปะทะพร ต่างคณะ ต่างนิกาย แต่มันเป็นจิตวิญญาณเดียวกันคือซาอูล แต่มีศักดิ์ศรีที่สามารถรักษาและพันแผลและปลดปล่อยให้ผู้คนเป็นอิสระ นั่นคือการเป็นบุตรที่รักของพระเจ้า ดังนั้นวันนี้ฉันขออธิษฐานสำหรับทุกคนที่อ่านข้อความนี้ ซึ่งรู้สึกว่าถ้อยคำเหล่านี้วนเวียนอยู่ในสมอง และภารกิจของการทำลายชื่อเสียงกำลังใกล้เข้ามา ฉันขอปลดปล่อยศักดิ์ศรีแก่คุณสองเท่า ออกมาจากอิทธิพลของคำพูดซะ อย่าเห็นด้วยกับมัน ทิ้งมันไปซะ อย่าเสียเวลาที่จะเป็นเหยื่อ หรือตอบโต้แม้สักวินาทีเดียว และตอนนี้ไปมอบเสื้อคลุมและเข็มขัดของคุณให้กับคนอื่นที่ต้องการมันด้วย